อ้าววันนี้เราอยู่ใน เก้าสิบเก้า คืนเหมือนเดิมนะ ต่อ Ep สองเราช่วยเด็กมาแล้วสามคน แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะฟาร์มหาของกัน อืมเปิดหีบ
เนาะ
เปิดหีบเปิดหีบเปิดหีบ
อุ้ยได้เพชรด้วยโอ้ของดีนะเพชรเนี่ย
ได้เพ
เปิดหีบ อืมไฟฉายเรามีแล้ว
เย่
เปิดหีบอืมโอ้โหสร้อยแดงนี่จำเป็นเราต้องเก็บกลับไป
เอาเลยนะ
ฮะ
อืมเปิดหีบ
มันมีโอกาสได้สร้อยแดงด้วยเหรอ
โอ้ถังน้ำมันใหญ่ถังน้ำมันเล็กโอ้ไมโครเวฟเอาไปเวฟอาหารกินได้
ใช่
ไม่
นี่แน่เฮ้ยโอ้โหคืนนี้บุกโอ้นี่เรามีปืน ยู เอฟ โอ ด้วยนะเป็น laser beam ยิงนี่วางกับดักไว้เยอะก็ดีเหมือนกันนะช่วยดักไว้ได้
ที่เรามีปืนเลเซอร์เล็ก
อืมเราต้องกำจัดกำจัดตัวที่เป็นหน้าไม้ก่อนยิงไกลเนี่ย
เออคือเหล็กเยอะมาก
ใช่
อันตราย ส่วนตัววิ่งไล่เราก็วิ่งหนีได้ นี่เนี่ย อุ้ยพี่วาระวัง อุ้ยโอ้โหโอ้โห
ทำสตูกินกันทั้งวันเลย
โอ้โห อยากกินร้อนๆมีไหมอุ้ยแครอทขึ้นแล้วไปเข้าวันใหม่แล้ว เอ๊ตรงไหนเรายังไม่สำรวจเดี๋ยวเราไปต่อ เข้าวันที่
ที่
หนึ่งร้อยเก้า อ้าวไม่ใช่เหรอหนึ่งร้อยแปด
หนึ่งร้อยเก้า
หกแปดเหรอ
หนึ่งร้อย หืม
ไปเราบุกปราสาทหอคอยดีกว่า
ปราสาทเพชร
ปราสาทเพชรหอคอยเฮ้ยปราสาท
เพชร
ฮะ
คอยหอเพชรเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
งงไปหมดแล้วไปได้เวลาแล้วเมื่อกี้มันยังไม่เปิดเวลาเราผ่านเราชนะแล้วมันก็จะใช้เวลายี่สิบนาทีกว่าจะเปิดใหม่
ใช่
อ๋อ
ไปลุยกันต่อ โอ้ยระวัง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 วิ่ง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 โอ้โหโอ้โห
ไม่
แต่ถ้าเราเข้าไปใหม่แล้วมันจะอันนั้นไหมอ่ะแบบ
นี่เจ้านกคูนี่เอ้ยโอ้ยเจ้าหมาป่าก็มา
มันจะต้อง
เจ้าค่ะมา
โอ้ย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 เกือบเกือบเกือบดับ
หมาป่าไม่เกี่ยวนะ
โอ้ยโดนยิงอีกโอ้ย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 
ลูกหนึ่ง
หมาป่ามันมาตลอด
อืมถ้าเราอยู่ข้างนอกอะ
ใช่ตอนกลางคืนเอาชั้นสองโอ้
แบบทำอะไรอยู่ก็มากวนอยู่นั่นแหละกวน
นี่เห็นไหมปืนมันดีนะมันยิงเป็นกลุ่มด้วยเวลา
เวลายิงตัวนี้ก็ช็อตหมดเลย
เวลาบุกหอคอยในปืนนี้น่าจะดีที่สุดละ
แต่ปืนเอเลี่ยน
นี่เนี่ย
เล็กก็ ไม่เท่าไหร่
ไปต่อไปชั้นสาม หมดยังอ๋อยังมีอยู่มีอยู่ ค่อยๆแอบยิงอย่างเงี้ยนะปืนโผล่ไปอย่างเดียวแล้วก็ยิงย่า
แต่ถ้าเราเข้าใหม่แล้วมันจะต้องมีตัวมาใหม่ไหม
เข้ามาใหม่ก็มีตัวมาใหม่ไหมไม่มีนะสมมุติถ้าเรากำจัดแล้วก็กำจัดเลยแล้วก็รอยี่สิบนาทีแล้วมาเปิดหีบแดง
มา
อ๋อแล้วถ้าเราอยู่ในนั้นเลยอะ
ไปหีบแดง หีบแดงได้อะไร ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเก็บเหรียญให้หมดก่อนไปซื้อของกับพ่อค้านี่หีบเพชรนี่สำคัญเลยนี่ อือ
แต่จริงๆ
หลับไปแล้ว
โอ้เพชรอะ
นะลุงหนึ่งลุงหนึ่งเขาก็ไม่ได้มาเอาแบบอืมไปซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรหรอก
เรียบร้อย
เขาก็แบบ
เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
เอามาสะ
นั่นแหละเลื่อยเหรอ
เลื่อยเลื่อย
เลื่อยเลื่อยเลื่อย แล้วก็เพชรเขียวนะมีเพชรด้วยโอ้โหรวยเลย ไปทางออกนี่ก็เขียนทางออกออกนี้ได้เลยเราเหลือเด็กคนที่สี่นะที่ยังไม่ได้ไปช่วยเจ้าเด็กหมีโคอาล่า
exit เด็กโคล่า
อืมช่วยเหรอ
เอาคืนนี้บุกอีกแล้วโอ้ยต้องยิงยิงยิงแล้ว โอ้โหมันเยอะมากเลยยิงยิงนานไปมันก็ยิงเยอะขึ้นนะเนี่ยเอาช่วยกันยิงแล้ว ยิงเลย โอ้โหเป็นไงศพที่เราทิ้งไว้เนี่ยมันเยอะจริงๆนี่ยิงตูดเจ้ากวางด้วย โอ้โหนี่เด็กมาแอบอยู่หลังบ้านด้วย
เด็กคาเค้นมาติดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
อืม
เขาก็รำคาญกันอยู่นั่นแหละทำซุปกันอยู่
<laughs> นี่ไปช่วยเด็กคนสุดท้ายโอ้โหเจ้าหมีเจ้าหมีเจ้า
รำคาญเด็ก
รู้หรือว่ามันมีตัวเหรอ
หมีมันเร็วมาก โอ้โหเจ้าหมีมันวิ่งเร็วขนาดนี้เนี่ย
ไม่เราก็ไม่รู้
มีกี่ตัวน่ะ
นี่แน่อุ้ยได้แล้วดอกแรกกุญแจไปช่วยเจ้า
ฆ่าไปกี่ตัวน่ะ
เจ้าเด็ก โคอาล่าน่าจะห้าหกตัวไหม
โหเยอะมาก
นี่เนี่ยไป มาแล้วลุงหนึ่งมาช่วยแล้วเอาเดินติดประตู
ลุงหนูกลัว
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวลุงพาไปลำบากกว่าเดิมตอนนี้อยู่ในห้องสบายๆไม่ชอบเดี๋ยวพาไปนั่งแคมป์
ลุงมาทำอะไร อะไรอะทำไมมันมืดจังเลย
ร้อนเลยแหละ ฝนตก
มองไม่เห็นอะไรเลย
ฝนตกหิมะเลย นี่หิมะมาด้วยเห็นไหมหนาวกันเลย
ลุงเอาหนูใส่เข้าไปในไหนเนี่ย
วันนี้เราสำรวจเกือบหมดแล้วนะ นี่ตรงนี้เรายังไม่ได้เข้าไปเดี๋ยวเราจัดการก่อนค่อยๆค่อยๆด้อมเข้าไป
ตรงนี้ตรงนี้โอกาส
โอ้โหมี ถังน้ำมันของเยอะนะ
ตรงนี้น่าจะถังน้ำมันอะไรเยอะเพราะมันน่าจะเป็นที่ผลิตถังน้ำมันปะ
นี่นี่นี่ไม่รู้สิมันเหมือนหอสื่อสารอะไรปะ เข้าไปปีนขึ้นไป ปุ๊บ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 นี่ปีนมือเดียวด้วยถือถุงถือถุงแล้วปีนมือเดียวด้วยเก่งไหม
มีโอกาสน้อยมากเลยนะที่จะ นะ
ไม่เก่งเลยอะ
เปิดอุ้ย
เด็กอยู่ในนั้นเปล่า
กับดักนี่ดีนะ
เด็กอยู่ในนั้นป่ะ
แบบ กับดักเอาไปกันพวกลัทธิได้นะเวลามันเดินชนมันก็จะเลือดลดไปเรื่อยๆดีมากเลยไปเรามาเก็บอีกอันหนึ่ง
เนี่ยเขาน่าจะมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะดูดิ
จริงเหรอกระสุนไรเฟิลนี่สำคัญต่อการบุกหอคอยเหมือนกันนะถ้าใครไม่มีปืนเลเซอร์ไปกระโดดข้ามกระโดดย่อยๆนี่ทักษะการเล่น
เนี่ย
obby มาก่อนอุ้มเป็นไงล่ะ
มันเลย
ไปแล้ววันที่
กระโดดเล่นอยู่อะ
หนึ่งร้อยหกสิบหกบวกคูณเก้าแล้วพอเราไปช่วยเด็กมาอีกคนหนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบสี่แล้วนี่วางกับดักได้เจ้าตุ๊ดไต่โดนกับดักก็เป็นเศษเนื้อเลยเราสามารถส่งต่อให้คนอื่นวางได้ด้วยนะ เราไปบุกต่อโอ้โหเต็มเลยเห็นไหม
เดี๋ยวเราตามเขาไปใหม่
อันนี้น่าจะรอบที่สามแล้วนะรอบที่สามมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะ
จริงเหรอ
อ่า
ใช่
มันอาจจะมีตัวใหญ่ก็ได้
พอ แล้วเดี๋ยวก็มีตัวใหญ่ด้วยแล้วมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆหอคอยเราก็จะเก่ง
จะเรียกถึกขึ้น
ใช่เราก็จะ
ให้มีตัวใหญ่
ยิงเป็นกลุ่มแต่ปืนนี้ ทำให้มันง่ายอยู่เพราะว่ามันยิงเป็นกลุ่มได้แล้วก็กระสุนไม่มีจำกัดด้วย
ใช่ ยิงตัวหนึ่งคือแบบยิงไปหลายตัวเลย
แบบ แต่ยิงได้แค่นิดเดียวคือกระสุนมันยิงได้แค่แป๊บเดียว
ถ้า ปืนมันร้อนปืนมันร้อนพอยิงกับปืนร้อนเอ้ยเอามากันด้วยเหรอรอบนี้โอ้โห มันจะดูวุ่นวายกันนะยิงเดี๋ยวนี่ยิงทะลุกำแพงแล้วนะนะปืนเลเซอร์อะ
เขาก็
โอ้อย่า
เตรียมจ่อกล่อง
โอ้โห
ขี้หลอกเลยอย่าขี้เห่ออย่าขี้เห่อ
เลย
ดูดิดูดิดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีต้องมีคนตาย
จริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะไปยืมคนอื่นมานะ
เนี่ยถ้าถ้าแบบเยอะๆอย่างเงี้ยเอ้ยตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาอู้ตัวใหญ่
ลงก่อนลงก่อน
ใครตายอ่ะ
พี่ดาสิ
อ
พี่ดาไปหวัน
ี พี่ดาไปหวันแล้วบินไก่
ไปหวั่นกันบ่อยมาก
น้ำชาก็ไปหวัน ไม่มีชุบแล้วลาก่อน
ลาก่อน
ลาก่อนเลย bye bye ไปชั้นสาม
ลาก่อนด้วยเลย
นี่เนี่ยอุ้ยยิงไม่โดน นี่เอาไรเฟิลยิงก่อนนี่เนี่ย นี่เนี่ย เออยิงตรงหัวเพื่อมันจะติด critical นะเพราะสังเกตลองยิงที่หัวแล้วก็จะแรงขึ้น
เรื่องเลย
อือ
critical คืออะไร
critical ก็คือคูณสอง damage คูณสอง
critical
อะไรเข้า
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
พี่ดาพูดอะไรเหมือนไม่ได้เลยเข้า
ไม้เปิดทีบรอบนี้ได้อะไร
แล้วหีบแดงเราได้อีกทีหนึ่งปะ
ได้ตลอด ตรงหนึ่งได้เพชร ได้โล่จราจรมา
จราจรหรือจราจน
นี่ไง เนี่ยโล่จราจร เฮ้ยจราจรเอ้ยถูกแล้วไปทางออก
เป็นจอน
สรุปจราจรหรือจราจนนะ
อืม ไปสองร้อยสี่สิบหกแล้ว
เราจะเล่นหนึ่งกี่วันเนี่ยโอ๊ยเหนื่อย
เรา เราก็จะ เคลียร์หมดแล้วเหลือแต่ตรงนี้ยังไม่ได้เคลียร์นะตรง
ใช่ไหม
หิมะเราก็จะต้องมาทำชุดกันหนาวก่อนนี่
ฤดูหนาว
อือนะ
ลากมาเลยลากมาเลยเจ้าจิ้งจอก
ลูกหนึ่งหนาวไหม
หนาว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 
หนาวหนาวหนาวสิถ้าเราไม่มีเครื่องป้องกันเราจะหนาวมากเนี่ยไปแป๊บเดียวเราก็จะหนาวละ
คือแบบหนาวอย่างเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แบบเดียวก็ต้องออกแล้ว
ล่าหมีเลยล่าหมีถ้าหมีนี่เราได้หนังสองตัวเราก็จะได้หมวกละหมวกหมีโอ้ยโอ้ยโอ้ย
พวกหมีถือว่าทำยากนะเพราะหมีมันตีแรง
มันมี มี ตีแรง
ใช่ใช่หมีวิ่งเร็วตีแรง ยังไม่ drop นี่ยังไม่ drop นี่ แมนมอสดีกว่า
ข้าวหนึ่งหมอเลย
แมนมอสนี่คือดีที่สุดเอาไป craft ได้
ครับเลยอ่ะ
craft หมวกกันหนาวได้ดีที่สุด
งาเอางามเลยค่ะแป้ง
งาสองอัน
ขโมยงามือ
drop ไหมโอ้โหนี่เนื้ออันนี้นะเนื้อ ribeye ribeye นี่แบบทีเดียวเต็มเอาไปย่างกินอร่อยแซ่บ
ซี่โครงซี่โครง
เออลุงหนีครับไม่ทำไมอ่ะ
แซ่บแซ่บ
ซี่โครงเฮลเลอร์
ยิง โอ้ยใครเอาแป้นบาสมาปลูกเนี่ย
พี่วาย
นี่เนี่ย
เอาค้อนมาตุบตุบ
โอ้โห
ตึ๊กตึ๊ก
แครอทเต็มเราไม่อดตายแล้ว
พอดีพี่วาสร้างฟาร์มไว้
อืม
อเนกประสงค์
ไปเก็บของ วันที่สองร้อยห้าสิบห้าแล้ว
อืมดี
นี่เราเอาเอียมัฟไปก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อย
จะมา
ล่าใช่เอาหนังหมาป่าสักสามอันแล้วเราก็จะได้หมวกหมาป่า เพื่อเราจะเข้าไปในดินแดนหิมะ เดี๋ยวแวะตรงนี้ก่อน
อันตรายนะในดินแดนหิมะ
มาฟาร์มตรงนี้ก่อน ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่เปล่าโอ้มีถังน้ำมันเลยไป ตรงนี้
อุ้ยกล่องทอง
อุ้ย มีกล่องกล่องทองโอ้โหไหลเฟิร์นเอ๊ะเอ๊ะเอาโหเพียบเลยคิดว่าไม่มีใครอยู่โอ้ยเจ้านกฮูกมาด้วย
อะไรพี่เอาไปโรงเรียนอ่ะ
เราเอานกฮูกไปในกรงได้ไหม
พวกลัทธินี่ไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อ
นี่ไงเนี่ยอุ้ยนกฮูกก็มาอู้หัวมุดออกมาแล้วนี่ฉับเลยฉับอุ้ยหมาป่าก็มา อย่าเข้ามานะ
จบ
นี่แน่ยิงก้นเลย โอ้เช้าแล้วรอด
อืมทำลายคนอื่นอ่ะ
แต่ละตัวมากัน
นี่เข้าไปอยู่ในกรงให้เรายิงเล่นเออดีมาก นี่เนี่ย นี่เนี่ย
ช็อต
เก็บเครื่องยนต์ก่อน แล้วข้างในห้องน่าจะมีกล่องทองอีกเดี๋ยวเราเข้าไปเลย
เจ้าเอ๋มึงไหม
เจ๊เอ๋
รู้ได้ไงว่ามีอ่ะรู้ได้ไง
มีไมโครเวฟ เอา เครื่องซักผ้า นี่ไงกล่องทอง ดูสิฉันเคยมาแล้ว
ฮะจริงเหรอ
จริงนี่ไง นี่ยิงทะลุกำแพงได้นี่ ทะลุกำแพง เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าตาแดงมาโอ้โหน่ากลัวมากเลยอะเมื่อกี้
คือตาเมื่อกี้คือตาแดง
ตาแดงด้วยนะ
ใช่ ไม่ยอมหลับยอมนอนตาแดงเลยเห็นไหม
โอ้
เหมือนบูอี้อ่ะ
ใช่
อืม
เข้าไปเลยนี่เห็นไหมมีกล่องทองอีกหนึ่งอัน
เย่ กลับมา
โอ้
แล้วอะไรอ่ะ
ได้เครื่องป้องกันอีกแล้ว
โอ้ดี
รั้วลวดหนาม เอาเก็บเครื่องซักผ้าไปซักผ้า
ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์
นี่มีห้องลับอีกหนึ่งอันโอ้โหถุงดีมาก <laughs> เรามีแล้วบุกอีกแล้วเราต้องป้องกันฐานอย่ามายุ่งกับไฟของฉัน
พวกลัทธิลัทธิ
นี่เนี่ยเดี๋ยวไฟดับแล้วเดี๋ยวจะกวางมันจะมาบุกนี่เห็นไหมเราเรียงกันเป็นตับเลยนี่เนื้อกระต่ายนี่เต็มเลยเนี่ย แค่วางกับดักเนื้อกระต่ายก็เราก็จะได้กินฟรีๆไม่ต้องล่า
อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บ
อืม
นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่มีคาตานะด้วยนี่ ยิง อือหือ
น้องหนึ่งเป็นอะไรชื่ออัสซัสซินใช่ไหม
ใช่ลุงหนึ่งเป็นนินจานารูโตะบุจัมโบะบุจัมบะ
ไม่ใช่แล้วหนึ่ง
อ้าวไม่ใช่เหรอ เออนี่สร้างอันนี้นี่พอเราตุยปุ๊บเราก็จะเกิดได้ตายเกิด
เดี๋ยวพี่เรารีเซ็ต
แต่เราต้องใช้ใช้นี่ด้วยนะอ่าเพชรแดงพอใส่ปุ๊บตุยปุ๊บเราก็จะมาเกิดตรงนี้ได้
เพชรแดงแบบ
ใช่ ไปแล้วลุยหอคอยต่อโอ้ยรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสี่หรือห้าแล้ว
อุ้ย
รอบที่สี่โอ้ย
ขอคอยเยอะมากเลย
ไอ้โอ้โหนี่มาเต็มเลยมีเจ้าตัวใหญ่ด้วยอือหือ
โอ้ ตัวใหญ่ด้วยเหรอ
นี่นี่
แต่ขอดูหน้าตาตัวใหญ่หน่อย
ลากมายิงนี่ ใหญ่ไหม
ไม่เห็นใหญ่เลย
เดี๋ยวเราค่อยโผล่ไปเอาแต่ปืนโผล่ไปมันมองไม่เห็นไอ้ยใครยิงพวกเราวะมองไม่เห็นเห็นไหม
อ๋อมันจะยิงกันเองใช่ไหม
อืม นี่เจ้าตัวใหญ่ งงงงอยู่โดนยิงมองไม่เห็น
มันงงมันงงมองไม่เห็น
เรียกซุ่มยิงนี่เนี่ยเฮ้ยให้มายิง
เหมือน sniper เลย
นี่เนี่ย
เขาเรียกว่าตาบอด
sniper เฮ้ยใครมายิงอ่ะ ไม่มีใครเห็นหรอก
เขายิงกันเอง
ใช่ แอบก่อนแอบก่อน
เขาน่าคิดว่ายิงกันเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เป็นเราเป็น sniper นี่เนี่ยเห็นไหมเฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
ไม่รู้เรื่องเลยดูดิโดนยิงยังไม่รู้เรื่องเลย เนี่ยเปื้อ
จนตายยังไม่รู้เรื่อง
ใจไม่รู้เรื่องตรงผมหน้า
จะตายอยู่แล้วยังไม่รู้เรื่องเลย
กองเก็บของ นี่ศพมาทิ้งให้หมดนี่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 
จริงๆมันเป็นเชื้อเพลิงได้นะแต่โรงเรียนเขาแบบ
อยากจะดูซิว่าเยอะแค่ไหน
เออ
มันสามารถทำเป็นที่เหยียบได้ด้วยนะเหยียบ
อือหือ โอ้โห แครอทเยอะจริงๆ
อร่อยอร่อย
กิน
ไม่
อร่อย
ให้หมด
เขาพูด
นี่ลองสร้างอันนี้นี่สร้างให้ดูว่าเราสแกนหาของได้นี่ใช้เหล็กสแกนหาสแกน ยู เอฟ โอ ติ๊ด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  กดไปมันก็จะบอกในแผนที่
ไหนอะไหนอะไหนอะ
นี่ไงว่ามี ยู เอฟ โอ กี่อันไปโอ้ยได้เพชรของดีที่สุดในเพชรเนี่ย
ไหนอะ
เฮ้ยเจ้านกฮูกนิ่งไว้จะมองไม่เห็นเราห้ามกระดุกกระดิกเดี๋ยวจะมีหมามาเดินชนเราเราก็ค่อยกระดุกกระดิกนี่ไงมันมาแล้วรักงับเลยไม่กระดุกกระดิกหรอ
พี่ว่าว่านะ เออ
ไอ้จงวิ่งไปเดี๋ยวนี้
น่าเบื่อมากอะหมา แบบ
เออใช่
พี่อยากให้หมาออกไปจากเกมที่สุดลูก
เดินมาอยู่นั่นแหละ
เอ๊ในนี้ยังไม่ได้เปิดเหรอเนี่ย เอามาเปิดของนี้ก่อน ปึ๊บ โอ้กับดักอีกแล้ว
กับดักก็ได้บ่อยเกิน่
ใช
ดี
โอ้ยบุกอีกแล้ว นี่
บุกตลอด
แอบยิงก่อน
ลงหนึ่งอะไรก็บุกเนาะ
แอบซุ่มยิง
โอ้ดูเด็กที่ไม่กลัวอะไรเลยวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย
วิ่งเล่นไปมาอยู่นั่นแหละกับดักก็ไม่กลัว
เด็ก
ใช่เราต้องกำจัดให้หมดนะไม่งั้นไฟเราดับอ่ะเดี๋ยวเราจบกันที่สามร้อยยี่สิบแปดวันบวกบวกไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอเคใครชอบคุลิปนี้อย่าลืมกด
บุยบ ย ไลค์ก็แชร์ก็ subscribe ให้พวกเรานะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับบ๊าย
บุยบ
บายบา
บาย
ุย
ย